โพสต์สุดท้าย เอฟ นนทพัฒน์ ดูประวัติไม่ธรรมดาเป็นถึงอดีตพระเอกดัง สำหรับประวัติ เอฟ นนทพัฒน์ เคยเป็นอดีตพระเอกละครและหนัง ซึ่งมีผลงานที่เล่นเป็นหมอเสริมสาครราช ในภาพยนตร์ซีดีเรื่องสืบจากศพ ประกบคู่แอนซีเรียม ก่อนที่ เอฟ นนทพัฒน์ จะผันตัวมาเป็นผู้กำกับและโปรดิวเซอร์หนังที่กำลังโลดแล่นอย่างมาก โดยที่ เอฟ นนทพัฒน์ เคยร่วมเขียนบทละครเทียนมีมี่ รักเธอชั่วนิรันดร์ และเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องสิ้นหลินไทเหมยลี่ และผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับ เอฟ นนทพัฒน์มากก็คือเรื่อง Love Syndrome The Beginning รักโคตรโคตรโหดอย่างมึง ที่เพิ่งเข้าโรงฉายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้โพสต์สุดท้ายของ เอฟ นนทพัฒน์ ก็เป็นภาพของเขาที่กำกับหนังเรื่อง Love Syndrome เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีโพสต์คนสนิทตระเวนไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองให้เอฟหายป่วย จนกระทั่งเอฟได้เสียชีวิตในที่สุด อย่างไรก็ตามด้านดาราภาพยนตร์ได้แจ้งหมายกำหนดการพิธีสวดอภิธรรมศพ เอฟ นนทพัฒน์ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน กรุงเทพมหานคร ศาลา สิบสอง ดังนี้ วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา พิธีรดน้ำศพ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวดอภิธรรม วันพฤหัสบดี สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา สวดอภิธรรม วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา สวดอภิธรรม คืนสุดท้าย วันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม พิธีเลี้ยงพระเพล เวลา สิบนาฬิกา พิธีฌาปนกิจ เวลา สิบหกนาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ